หรือนี่จะเป็นหมัดเด็ดหมัดต่อไปของ GWM รถทรงกล่องดีไซน์ล้ำ HAVAL RAPTOR ขุมพลังเสียบปลั๊กวิ่งไกลกว่า หนึ่งพัน โล ราคาแค่ เจ็ดแสน นิดๆในจีน ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ช่วงที่ผ่านมากระแสรถ SUV ทรงกล่องถือว่ามาแรงมากๆทั่วโลกไม่เว้นแม้แต่ในบ้านเราที่ฮอตฮิตสุดๆ ก็คงเป็นแท้งสามร้อยขุมพลังดีเซล ที่หลังจากเปิดตัวมาราคาใหม่ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า และทาง GWM เองก็มีเปิดตัวรถทรงกล่องออกมาอีกรุ่น อย่าง GWM HAVAL RAPTOR ดีไซน์คล้ายกันกับ Toyota Land Cruiser Prado แถมขุมพลังยังเป็นแบบเสียบปลั๊ก PHEV Plug-in Hybrid ที่ให้ทั้งความแรงและประหยัดกับค่าตัวที่ถือว่าเร้าใจมากๆ คลิปนี้ที่สุดจะพาไปส่องกันว่าเจ้ารถคันนี้มีอะไรเด่นพร้อมรีวิวขับจริงจากต่างประเทศและคาดการราคาขายในไทยอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มกันที่ขนาดของตัวรถกันก่อนเลย ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา เจ้า HAVAL RAPTOR ยาว สี่จุดแปด เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าห้า สูง หนึ่งจุดแปดสี่สาม ระยะฐานล้อยาว สองจุดเจ็ดสามแปด เมตร ระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง เซน หากเทียบกันกับรถทรงกล่องที่ใกล้เคียงกันอย่างแท้งสามร้อย พบว่าเจ้า HAVAL RAPTOR จะยาวกว่า สี่ เซน กว้างกว่า สอง เซน แต่ตัวรถจะเตี้ยกว่า หก เซน และฐานล้อสั้นกว่า หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร เห็นรถทรงแบบนี้แต่ความสามารถในการลุยก็ไม่ธรรมดา เจ้า HAVAL RAPTOR มีมุมปะทะอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา มุมจาก สามสิบสอง องศา มุม breakover ยี่สิบจุดหนึ่ง องศา ลุยน้ำได้ลึกสุดถึง ห้าสิบแปด เซนติเมตร ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson strut ด้านหลังแบบ multi-link ดีไซน์ภายนอกมาพร้อมสไตล์การตกแต่งที่ดูบึกบึนแข็งแกร่ง โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ทรงสี่เหลี่ยม กระจังหน้าทรงเหลี่ยมแรงบันดาลใจมาจากอิฐหินแห่งกำแพงเมืองจีนเหมาะสมกับชื่อค่ายเขาจริงๆ พร้อมกับโลโก้ฮาวาวที่กันชนด้านหน้า ด้านข้างตัวรถมีการเล่นลวดลายให้ดูมีเส้นสายพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ ล้ออลลอยรมดำสิบก้านพร้อมยางขนาด สองห้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเก้า และบนหลังคาติดตั้ง rack เอาไว้บรรทุกของเพิ่มเติมได้อีกด้วยส่วนดีไซน์ด้านท้ายดูบึกบึน สามารถเลือกเป็นยางอะไหล่หรือเป็นกระเป๋าเก็บของก็ได้ ไฟท้าย แอล อี ดี สี่เหลี่ยมรูปทรงแนวตั้งและกันชนขนาดใหญ่ พร้อมสีตัวถังภายนอกให้เลือกมากถึง ห้า สี ขุมพลังจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม รูปแบบเป็นแบบ Plug-in Hybrid Generation ที่ สาม ของทางค่าย ประกอบไปด้วยเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า สองร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร เท่ากันในทุกรุ่นย่อย แตกต่างกันที่กำลังของมอเตอร์ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ High Four รุ่นเริ่มต้น หนึ่งศูนย์ห้า Pro ให้กำลังรวมสูงสุด สามร้อยหกสิบสี่ แรงม้า เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์แบบไฮบริด สอง สปีด ทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยได้ภายในเวลา หกจุดหนึ่ง วินาที top speed ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขนาด สิบแปดจุดเจ็ดสี่ กิโลวัตต์อาว วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุด หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ของจีนรุ่นกลางรุ่น หนึ่งห้าศูนย์ Pro และ Ultra เครื่องยนต์บวกมอเตอร์ให้กำลังรวมสูงสุดเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดเท่าเดิม เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย ได้ในเวลา หกจุดสอง วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขนาดใหญ่ขึ้นเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสี่ กิโลวัตต์อาว วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร CLTC และรุ่นท็อป สองร้อย Ultra ให้กำลังรวมสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า แรงบิดเท่าเดิม เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ไวขึ้นนิดนึงเป็น ห้าจุดเก้า วินาที จับคู่กับแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ขนาด สามสิบห้าจุดสี่สาม กิโลวัตต์อาว วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุด สองร้อย กิโลเมตร CLTC เมื่อน้ำมันเต็มถังรวมกับแบตเตอรี่เต็มก้อนจะสามารถวิ่งได้ไกลสุดมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยทีเดียว ตัวรถมาพร้อมกับถังน้ำมันขนาด ห้าสิบห้า ลิตร และยังรองรับการชาร์จทั้งแบบ เอ ซี และ ดี ซี และรองรับการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกหรือ วี ทู แอล สูงสุดถึง หก กิโลวัตต์หรือ หกพัน วัตต์กันไปเลย ก่อนที่เราจะมาไปดูทีเด็ดของเจ้าคันนี้กันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานด้วยนะครับ ดีไซน์ภายในมาในสไตล์รถ offroad สายลุยสุดๆ ด้านหน้าเป็นกระจก สอง ชั้นช่วยเก็บเสียงให้ดีขึ้น เมื่อจับประตูเป็นแบบรถสายลุย วัสดุภายในหุ้มหนังสังเคราะห์ทั้งบริเวณคอนโซลหน้าและขอบประตู เบาะคู่หน้าพร้อมระบบเป่าลมเย็นอุ่นร้อน เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแปดทิศทางพร้อม lumbar support สี่ทิศทางและ Memory Seat เบาะคนนั่งปรับได้ หก ทิศทางพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หุ้มด้วยหนังทรงท้ายตัดแบบ D-shape จอมาบัตดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และจอ Head Up Display ตรงกลางมีจอแบบสัมผัสขนาด สิบสี่จุดหก นิ้ว ติดตั้งระบบปฏิบัติการ Coffee โอ เอส สามจุดศูนย์ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมจากภายนอกได้ แสดงข้อมูลสำหรับสาย offroad ได้ด้วย ถัดลงมาจะมีปุ่มสำคัญให้มาครบๆเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น มีช่องชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ พร้อมปุ่มควบคุมโหมดการขับขี่มากถึง เจ็ด โหมด ทั้งมาตรฐานประหยัดสปอร์ตหิมะ โฟร์ Wheel Drive โคลนทราย เครื่องเสียงก็จัดเต็มด้วยลำโพง สิบ ตำแหน่ง ส่วนที่นั่งด้านหลังก็โปร่งโล่งตามสไตล์รถทรงกล่อง Boxy มีม่านบังแดดทั้งสองฝั่งปรับแบบอัตโนมือ ด้านบนหลังคา มี panoramic sunroof บานโตๆเปิดรับอากาศได้ฟินๆ ส่วนความอเนกประสงค์ไม่ต้องพูดถึง มีช่องเก็บของอัจฉริยะมากกว่า สี่สิบห้า จุด ความจุสัมภาระท้าย ห้าร้อยแปดสิบหก ลิตร และเพิ่มเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ ลิตร เมื่อพับเบาะหลังแบบ หกสิบ สี่สิบ ระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือการขับขี่ก็จัดเต็มมาให้ตามสไตล์ของ GWM อยู่แล้ว เห็นภายนอกแข็งแกร่งแบบนี้โครงสร้างก็ไม่ธรรมดา ทำมาจากเหล็กกล้าความแข็ง สองพัน เมกะปาสคาล พร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่อัตโนมัติเลเวล สอง มีระบบไฮไลท์เด่นๆ อย่างระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบ อี เอส เอส เอ อี บี ที ซี อี เอส พี เอช บี เอ ซี เอช เอส เอ เอส ดี ซี Traffic Sign Recognition Overspeed Warning Blind Spot Warning อาร์ ซี ที เอ แอล ดี ดับเบิลยู แอล ดี พี เอฟ ซี ดับเบิลยู ระบบเตือนอาการเหนื่อยล้าขณะขับขี่เซ็นเซอร์กระยะหน้าหลัง ระบบช่วยให้รถอยู่ในเลนตรวจจับแรงดันลมยางถุงลม หก ตำแหน่งกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และจุดยึดเบาะ Baby ISOFIX เป็นยังไงบ้างล่ะครับ หลังจากดูสเปคจัดเต็มกันไปแล้ว ทีนี้เราขอพาทุกคนมาดูpreview ขับจริงจากช่องเทียนเทียนจี้เชอที่เขาขับทั้งในทางปกติและขับลุยแบบ offroad ว่าตัวรถจะเป็นยังไง สมฉายารถทรงกล่องสายลุยหรือเปล่า คนรีวิวได้มาออกทริปบนเทือกเขาทาง offroad เบาๆ รถที่ขับเป็นตัวท็อปสุด สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้าแรงบิด เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ไม่ว่าจะเป็นเนินชันทางหินหรือฝุ่นดินบอกเลยว่ากำลังเหลือๆ ที่เด็ดคือมีdiff lock ด้านหลัง รถสไตล์แบบนี้เขาให้มาด้วย สามารถทำให้ตัวรถวิ่งผ่านทางชันหรือทางที่มีความลื่นได้สบายๆ และแม้ว่าโครงสร้างตัวรถจะเป็นแบบ unibody แต่ต้องบอกว่าแข็งแรงมากๆ ทนทานต่อแรงบิดถึง สามหมื่น นิวตันต่อองศา เวลาเจอถนนลูกรังหรือที่กระแทกหนักๆรถก็ยังนิ่งและให้ความมั่นใจสมกับเป็นรถสายลุยจริงๆ ส่วนการทำงานของระบบขุมพลังไฮบริด smooth และฉลาดสุดๆ ระบบคำนวณอัตโนมัติว่าแต่ละสถานการณ์ควรใช้พลังงานจากอะไรเป็นหลัก ใช้พลังงานจากเครื่องยนต์หรือแบตเตอรี่หรือระบบไฮบริด แต่ถ้าปรับเป็นโหมดสปอร์ตหรือ offroad ระบบจะใช้พลังงานจากเครื่องยนต์และไฮบริดเป็นหลัก อีกอย่างที่ชอบคือระบบกระจายแรงบิดอัจฉริยะเวลาที่เราเหยียบคันเร่งรถมันรู้เลยว่าล้อไหนควรได้แรงมากหรือแรงน้อย ผลคือเข้าโค้งได้มั่นใจมากขึ้นถนนขรุขระก็ยังเกาะหนึบเป็นตุ๊กแก และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้กับรถสายลุยแบบนี้ คือการแสดงผลของมาตรวัดระดับต่างๆ ที่ไม่ได้โชว์แค่ข้อมูลทั่วไป แต่เจ้าคันนี้บอกทั้งระดับความสูงจากน้ำทะเลและความดันอากาศ ตอนนี้ในคลิปที่ขับอยู่ระดับความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เมตร ความดันอากาศ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เฮกโตปาสคาล และยังบอกทิศทางเหนือใต้ออกตกได้อีกด้วย ขนาดเจอหมอกหนาๆระบบก็ยังทำงานได้เยี่ยมเลยนะเนี่ย พอกลับมาขับบนถนนไฮเวย์ทางดำก็ยิ่งฟิน เพราะตัวรถมีระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง Navigation on Autopilot หรือ เอ็น โอ เอ ที่ทำงานจากเซ็นเซอร์รอบคันจัดเต็มถึง ยี่สิบสอง ตัว ใช้งานจริงนี่ลดความเหนื่อยไปได้เยอะ สุดท้ายคืออัตราการกินน้ำมัน พอเห็นตัวเลขพละกำลังเครื่องยนต์แล้ว หลายคนต้องคิดว่าต้องเปลืองน้ำมันแน่ๆ แต่ความจริงแล้วคือขับในเมืองค่อนข้างประหยัดเลยทีเดียว ค่าเฉลี่ยทำได้ที่ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ในกรณีที่แบตหมด ซึ่งถือว่าประหยัดเกินคาด ในขณะที่ขับขี่ตัวเครื่องยนต์ไม่ได้มีหน้าที่แค่ส่งกำลังเท่านั้น แต่ยังสามารถชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ได้อีกด้วย ด้วยรวมแล้วเจ้า HAVAL Raptor คันนี้ถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับสายลุยจริงๆ ระบบต่างๆให้มาครบ ทั้งการแสดงข้อมูลต่างๆ เข็มทิศระดับความสูงความลาดชัน รวมถึงระบบ Diff Lock ที่ช่วยทำให้การขับขี่ทั้งทางดินทางโคลนผ่านไปได้แบบสบายๆ บวกกับพละกำลังที่ต้องบอกเลยว่าเหลือๆ พร้อมระบบไฮบริด gen ใหม่ทำงานได้ smooth ได้จัดการพลังงานได้ดี ถือว่าเป็นรถที่ครบเครื่องน่าใช้ไม่น้อยเลยทีเดียว แม่เล่ามาสักขนาดนี้อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าราคาพี่เขาเปิดขายที่เท่าไหร่ GWM HAVAL Raptor คันนี้มีราคาขายในจีนอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ถึง เก้าแสน บาท เออเปิดราคาในจีนมาดีเลยทีเดียว หากเทียบกับราคา HAVAL เอช ซิก ที่ขายในจีน สเปคใกล้เคียงกับที่ขายในบ้านเรา เจ้า Raptor คันนี้จะมีราคาแพงกว่าประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หากเอาสัดส่วนเดียวกันมาเทียบกับราคาในไทยแล้ว คาดการณ์ว่าเจ้า HAVAL Raptor ถ้าได้ขายในบ้านเรา จะมีราคาในช่วง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หากมาราคานี้จริง จะสู้กับเจ้าตลาดอย่างพี่คุกกี้ที่ขายดีเป็นเบอร์ต้นๆในบ้านเราได้ไหมนะ ก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไป แต่เพื่อนบ้านพวงมาลัยขวาใกล้บ้านเราอย่างที่ออสเตรเลียเขาได้เปิดตัวขายกันไปแล้วนะครับ GWM HAVAL Raptor คันนี้เป็นรถที่ดีไซน์ดูเท่บึกบึนไม่น้อย ด้วยรูปทรงสไตล์กล่อง Boxy แต่แฝงไปด้วยขุมพลังที่ถือว่าแรงใช้ได้ จะเข้าป่าขึ้นเขาก็สบายเพราะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อและมีโหมด offroad ให้มาด้วย จะขับในเมืองก็ชิวๆเป็นขุมพลังปลั๊กอินไฮบริดมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ในตัวทำให้การตั้งแคมป์นอนในรถก็ทำได้สบายๆและคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเจ้าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยไหม ถ้าเปิดมาราคานี้จริงจะพอขายได้หรือเปล่า เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ